สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ ก็ <laughs> โอ้โหพี่ หมดแรงเลย ออกแปดแปดนี่ผมหมดแรงเลย <laughs> มาได้ไงอ่ะแปดแปดอ่ะ โอ้โห ผมซื้ออะไรรู้ไหม ผมซื้อเก้าหนึ่งพี่ จบเลย มาม่าเลยครับผม เอ้ามา วันนี้เลยมาทำงานนะฮะ รีบมาทำงานหาเงินกันเลยทีเดียวนะกะว่าจะเป็นเศรษฐีสักสามสิบล้านสักหน่อยหมดกัน นี่ฮะ โอ้โหพี่กุญแจสวยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ผมจับโฟกัสให้ ราคาหลักแสน ผ่อนเนี่ยไม่ถึงสี่พัน ผ่อนหลักสามพันโอ้โหเบามากอย่างกับมอมอไซค์พี่ดูกุญแจอย่างสวยนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมพยายามจับโฟกัสให้อยู่นะครับ สักครู่นะ แสงแสงตาผมไม่ดีหรือว่าแสงมันไม่ได้เนี่ย อ่านี่จะเห็นได้ชัดอยู่สวยครับพี่สวยมากนะครับกุญแจดีมากฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดูหนึ่งสองนี่รีโมทด้วยนะครับ โอ้โห มาสตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับ มาสตาร์ทให้ดูกันเลยนะ คันนี้พี่ดูปุ๊บปั๊บติดปุ๊บรอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ ดูนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูพี่มุมนี้จะเห็นนะทั้งสองเลยหนึ่งสองนี่ติดแล้วนะครับ นี่รอบเครื่องยนต์นิ่งมาก นี่ติดแล้วแค่นี้เองง่าย ๆนะครับ โอ้โหแจมนะ ที่สำคัญสีขาวมุกนะฮะอ่ะมาดูกันเลยมาดูข้อมูลกันเต็มๆกันนะครับคันนี้เป็นรถราคาเบาแนะนำนะฮะนานๆมันมาทีใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดได้หมดนะครับ ถ้าจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ เป็น Mitsubishi Lancer เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หรือ หนึ่งจุดหก นะเกรดรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับ Lancer นะครับ หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ซี เอ็น จี มาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับคันนี้เกียร์ออโต้สีขาวมุก ปี สองพันสิบเอ็ด อ่า ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีนะ มีประวัติสินเชื่อส่งตรงตลอดนะอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะเข้าเงื่อนไขฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับส่งตรงตลอดเข้าเงื่อนไขนี้ได้เลยตก <coughs> ตกค่างวดโทษทีครับ ตกค่างวด สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท ค่างวด สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ฟังไม่ทันดูรายละเอียดตารางคลิปนะครับ อ่า คันนี้เป็นรถมือเดียว ประวัติดีไม่เคยชน น็อตไม่เคยแกะนะครับ โอ้โห นะฮะ อย่างที่บอกไปก๊าซ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะฮะ ผ่อนเบาๆ นะฮะ ยางเต็มๆ ดอกยางเต็มๆ นะครับ เป็นของกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ คือ เอาไปใช้กันเลยช่วงนี้ฝนตกด้วย นะแล้วล้อก็เดิมๆสวยๆเลยทีเดียว นะครับไม่พอ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อ นะฮะได้เบาะหนัง สีดำด้วย นะกุญแจรีโมทโอ้ยพี่ครบนะฮะอ่ะ เนี่ยฮะจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับนี่สีขาวมุกอย่างสวยเลย นะฮะ ก็เป็นรถที่บอกเลยว่า เป็นมันมันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ใช้งานแบบว่าผมบอกไม่ถูกอ่ะมันคุ้มอ่ะคุ้มกับราคามากๆเลยนะครับจะเห็นได้น้อยมากณปัจจุบันนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแต่งกันนะเป็นรถเหมือนวัยรุ่นน่ะนะแต่ว่า ใช้ได้ใช้ได้หมดครับผม นะแต่ก่อนนี่โอ้อย่างชอบเลยนะ แต่ตอนนี้ราคาเบามากๆเลยนะครับ แล้วติดแก๊สด้วยนะครับแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานด้วย นะประหยัดนะพี่นะลองดูถ้าใครที่กำลังดูหรือมองหาอยู่นะครับสวยๆราคาเบาๆผ่อนสบายๆเนี่ย น่าสนใจ นะฮะ ผ่อน สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท พี่พิจารณาเอานะฮะ <laughs> พี่พิจารณาเอาใครที่กำลังจะออกมอไซค์อาจจะมีแบบลังเลแล้วแหละผมว่า <laughs> เฮ้ยผ่อนใกล้เคียงกันดีไม่ดีถูกกว่าอีกนะฮะได้รถเก๋งนี่ สะอาดสะอ้านโอ้โหภายในสีดำ เบาะหนังสีดำสะอาดสะอาดพี่เอ้ย เนี่ยผมให้ดูเลย นะ ดีมากงานดีมาก นะครับรถมือเดียวนี่ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้หมดตรงนี้ตรงนั้นก็พับได้นะครับโอ้โหคุ้มเกิน นะ <laughs> คุ้มเกินอีกแล้วนี่ภายในแสงอย่างสวยเลยดูสะอาดสะอ้านนะครับนี่ นะฮะ ดูดีมาก ถ่ายจอทีไรผมผมเศร้านะจอผมพัง นะ ผมกระดุมเข้ารูปเหมือนกันของผมก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับสีดำ นะครับอ่านี่เบาะหนัง อ่าผมยังเป็นเบาะผ้าอยู่เลยนี่ได้เบาะหนังแล้วเนี่ยเห็นไหม ได้สวยเลยครับผมนะฮะ มาดูเอานะฮะ ยังไงก็คุ้ม <laughs> ผ่อนสามพันสบายสบายพี่ช่วงนี้ไม่ต้องตากฝนด้วย อ่าเนี่ยไม่ต้องตากแดด กระจกอันนี้คือลงสุดแล้วด้านหลังมันจะได้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ งานดีมาก นี่ นะครับ ใครที่มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์มีผ่อนไม่ไม่ถึงสี่พันไหมนี่แหละครับคันนี้เลย ผมกระดุมเข้ารูปข้างหลังกว้างนะอ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูผมสูงร้อยแปดสิบสาม อันนี้เบาะมันมาอย่างนี้ผมก็นั่งให้เลย โอ้สบายพี่ แอร์เย็น บอกเลยว่าครับว่าแอร์เย็นแอร์ถึงนะ แอร์ถึงสะอาดมากนี่ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนเด้อ อืม นี่ มีเท้าแขนให้ด้วย นี่ ไม่ทันไรเหงื่อออกแล้ว <laughs> ตายแล้วพี่ ผมเป็นลูกชาวนาลูกเกษตรกรด้วย ไม่ได้นะผมอะไปทำอย่างพ่อไม่ได้เลย นะ เป็นลมก่อนนะทำก็ทำไม่ถึงห้านาทีสิบนาที ไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวของพ่อเลย นะ ความขยันพ่อผมโหยเกินร้อยพี่ แต่ผมเนี่ยไม่ถึงสิบ <laughs> นี่ ดูดีมากนะดิสเบรกสี่ล้อด้วย อ่า พูดถึงพ่อตอนเด็กอ่ะ พ่อใช้ให้ไปเกี่ยวถั่วที่นา เกี่ยวไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีเขาเกี่ยวไปโอ้ยเหนื่อยกลับละ <laughs> หนีกลับตลอด มันร้อน ก้มอะไรเงี้ย ผมอะ ขี้เกียจนะฮะ ตอนเด็กนะ โตก็ขี้เกียจนะ เออ ไม่ค่อยถนัดนะฮะ นี่ โอ้โหสวยมากพี่ มุมนี้นะ สวยมาก นี่ฮะ สวยจริงครับ ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมอะของวัยรุ่นนะ แลนเซอร์อย่างเงี้ย อี เอ็กซ์ Evo อะไรอย่างเงี้ย ชอบ ผมก็ชอบ นะฮะ ถ้ามีตังค์นะ ก็อยากเอาไปแต่งอย่างเงี้ย มันเป็นวัยรุ่น มันเป็นรถซิ่งอะ ถ้าแต่งมันแต่งสวยมากๆนะ ทรงมันสวยเนี่ย โห ดูไงก็ดูสวยนะ ชอบนี่ สะอาดสะอ้านดูสวยงาม นะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหน้าเจ็ดหลัง นะ โลโก้เขาสวยมาก อ่า มันเป็นแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันเป็น เห็นทีไรก็ชอบนะครับ อ่า สวยมาก ผมบอกเลยผมชอบ นะ นานๆมาทีได้ถ่ายที นี่ฝั่งนี้อ่ะ มาดูกัน ก็ นี่ แต่คันนี้มันเป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานเนี่ย มันดูไม่ได้เป็นวัยรุ่นสักเท่าไหร่ มันดูเป็นวัยใช้งานทำงานนะมากกว่านะครับ มันจะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งถ้าเป็นรุ่นของวัยรุ่นนะ แต่รุ่นนี้มันเป็นยังไงคนก็ชอบอะนะ ถ้าเป็นแลนเซอร์ นะ แล้วนานๆมันมาทีพี่เนี่ยมันสมบูรณ์ ผมบอกแล้วลงทุกจุดนี่สะอาดสะอ้าน ดูดีมากนะครับ แขนผมเหงื่อจะออก นี่มันลงได้เท่านี้นะครับ ด้านหลังมันลงได้เท่านี้นะ คือสุดแล้วนะครับ สะอาดสะอ้านครับพี่มาดูได้เลย นะ โอนจองกับทางพี่แอนก่อนเลยนะ ใครที่จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนมาดูรถไม่ถูกใจ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ผมการันตีให้เลย กดซื้อเงินสดพี่รับรถเลย พร้อมเล่มได้เลย นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกับด้านหลังกัน อ่า ไม่พอนะครับ มาดูที่ฝาถังนะฮะ ฝาถังน้ำมันเนี่ย บอกได้ถึงว่าที่เติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ โอ้โห ประหยัดแล้วประหยัดอีกนะ ทั้งก๊าซ ซี เอ็น จี จากโรงงานไม่พอ พี่เติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ ถือว่าประหยัดสุดๆ แล้วก็มันเป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดอยู่แล้วนะฮะ ค่อนข้างประหยัดนะฮะ ยิ่งได้ตัวพวกนี้มาช่วยเนี่ย ยิ่งประหยัดกันสุดๆนะ ข้อมูลน่ะบอกมาว่าน็อตไม่เคยแกะนะพี่นะ อ่า น็อตไม่เคยแกะนะฮะ อ่า ถัง ถังก๊าซก็มาจากโรงงานเลยนะครับ ไฟตรงนี้ติดนะ มันจะมีไฟอยู่เนี่ย อ่า นี่ มาดูนะ ผมไม่อยากเปิด <laughs> ผมไม่อยากเปิด นี่ยางอะไหล่ มันจะอุปกรณ์กุญแจนะ ยางอะไหล่อะไรอยู่ครบพี่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย อย่างสวยนะฮะ อ่า มาดูเอานะ ยังไงก็ผมว่าคุ้มนะ อ่า ลองพิจารณาดูเอา อย่าเพิ่งเชื่อผมแล้วกัน แสนกว่าบาท ผ่อนสามพันกว่าบาท บาย ไม่รู้จะสบายยังไง สามพันหกร้อยนี่ก็ตกเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ วันละร้อย ร้อยกว่าบาทเอง ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ เนี่ยประมาณนี้ ใช่ไหม ถ้าผมไม่ตกคณิตนะ <laughs> อ่า บางทีก็ให้เอาท่องผมก็คิด เอ้ย ตอนเด็กไม่เท่าไหร่หรอก ซอง ซองหนึ่ง ซอง สอง ซองสี่เนี่ย ท่องมาประจำเลย โตมายังคิดนะ แอบคิดนะ ท่องไปทำไมอ่ะ เครื่องคิดเลขก็มี อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ท่องไปทำไมอะไรเงี้ย มันมีแอบคิดนะพี่นะ เอ้ย นะ อ่า ท่องให้เป็นความรู้นะฮะ แต่โตมาผมก็แอบคิดนั่นแหละว่า เออ ท่องไปทำไมวะ อะไรเงี้ย เครื่องคิดเลขก็มี <laughs> เครื่องยนต์เนี่ย เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เติม เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ แล้วก็ดูดีมากๆเลย ไม่โทรมเลยนะครับ ดูใหญ่ดูสะอาดนะ เห็นแล้ว โอ้โหพี่ ผมว่ามันหนักเอาเรื่องนะ เครื่องตัวเนี้ย เนี่ยมันใหญ่นะ ไม่เล็กเลย นี่ แต่สวยงาม สะอาดสะอ้าน ทุกซอกทุกซอยเลย ดูดีกว่าของผมอีก <laughs> นี่ นี่ดู นี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ดูดีมากนะครับ เพราะว่ามาจากโรงงานเลยทีเดียวนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อนะ อ่า น่าเป็นรุ่นแรกๆเนาะของ Lancer เนาะ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า แต่ว่ามันมันสวยอะนะมันบอกไม่ถูก นะครับ มันหายากนะ ผมวิ่ง ขับรถเนี่ย ไม่แทบไม่เห็นเลยนะ Lancer เนี่ย แทบไม่เห็นเลย นะฮะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อย คือใครมีก็เขาก็เริ่มเก็บกันแล้วไง จะหายากค่อนข้างยาก อันนี้คือส่วนตัวผมนะ แต่ข้อมูลจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไง แต่ว่าบนท้องถนนผมก็ไม่ค่อยเห็นละ นะ อ่าอันดับแรกเลยเข้ามารู้สึกได้ครับ แอร์เย็น อันนี้ผมไม่ได้เร่งสุดนะ เร่งแค่เบอร์สองนะเนี่ย ไฟแอร์ยังติดอ่ะ คิดดู อ่า ได้ยินแต่ได้ยินเสียงเครื่องเบาๆ แล้วก็ลมแอร์ นะครับ สวยมากนะ สะอาดสะอ้านดูดี นะครับ อ่า อันดับแรกผมให้ดูไฟก่อนนะครับ ติดหมดนะพี่นะ สมบูรณ์จริงๆ แทบไม่มีที่ติเลย นะถือว่าดีมากๆนะฮะ อ่า แต่อย่าเพิ่งเชื่อผม พี่ลองดูก่อน แล้วก็มาดูรถอีกทีที่ร้านได้เลย นะครับ กระจกฝั่งนี้ นะฮะ นี่ฮะ ก็ทำงานได้ดีไม่อืดด้วยนะ ทำงานได้สมบูรณ์ด้วย กระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ สมบูรณ์ นะฮะ แก๊สนี่ไฟติดนะครับน้ำมีแก๊สอยู่ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนระบบให้ดู รอบเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งมากๆนะอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเลยนะ มันไม่เห็นเห็นไหมแล้วผมพยายามถ่ายพี่ดูว่า เฮ้ย มันโอเคนะ นะครับ นี่ อ่ะพี่จะได้เห็นสองมุมด้วย ให้ดูรอบเครื่องนะครับ กับตรงนี้ที่ผมกดนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองสามมีนับให้ด้วยนะ ดับแล้ว เนี่ย รอบเครื่องไม่กระดิกพี่ จริงๆ เนี่ย เนี่ย ปกติเลย นะเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะเรือนไมล์เนี่ยสวยมากนะดูเป็นธรรมชาติ ดูสะอาดอะมันดูสวยงามใส ไม่มีรอยอะไรเลย นะครับ อ่าพวงมาลัยก็สวยงาม นะ สี่ก้านดูดีนะครับ อ่า ใส่ระบบใหม่อีกทีนึงนะครับ อันนี้ใช้น้ำมัน นะครับ กลับมาเป็นแก๊ส กดแล้ว มันก็จะดังตีดนิดนึง เนี่ยพี่ รอบเครื่องยนต์นี้ขึ้นลงนิดเดียว นิดเดียวแบบไม่สวิงไม่กระดิกแบบเป็นแบบเบาๆแบบว่า เอ้ยนิดนึงนะ นิดนึงขึ้นมาขีดเดียวแล้วก็ลงไปเหมือนเดิม เนี่ย เป็นเรื่องปกติ นะฮะนี่ บางทีมัน ผมไม่รู้ว่าผมเคยเห็นปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยบางทีก็ดับอะไรเงี้ยเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเวลากดเปลี่ยน อ่า แต่อันนี้อืดมานิดนึงแล้วก็ลง โอ้โหเอาไปเลย <laughs> กดไลค์ให้ แจ่มนะอ้าวลืมก็เอากระจกขึ้น ปึ๊บ แอร์เย็นครับ บอกเลยว่าแอร์เย็น อันนี้เปิดแค่เบอร์สองนะครับ ดูสวยดูสะอาดดูดูดีอ่ะ มันดูดีอย่างที่ผมบอกไม่ถูก พี่ต้องมาดูเองนั่นแหละ แอร์เสียงแอร์เข้าเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ไฟติดนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องเสียงกัน เครื่องเสียงเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเลยอยู่รุ่นเดียวเนี่ยของมิตซูเนี่ย ไม่ว่ารุ่นไหนปาเจโร่ก็ตามนะฮะ อ่า นี่ทำงานได้สมบูรณ์นะฮะ นี่ เนี่ยครับ
โทร ศูนย์
ดีมากๆ คุ้มแล้ว คุ้มเกิน
สาม
แอร์เย็นเพียงเพราะ รถได้เครื่องพันหกได้เบาะหนัง ได้พรมกระดุมเข้ารูป โอ้ยกุญแจรีโมทกระจกพับไฟฟ้าไม่ผมไม่รู้ว่าคุ้มไงแล้ว นะ เออ ประหยัดน้ำมันอีก นะฮะ นี่ เจอทุกคลื่นครับผม ซี ดี ได้ แจ็คได้นะครับ อ่า อันนี้ก็มาเล่นเอานะครับ นี่ แต่ผมอันนี้เบา แต่ผมชอบไปแล้วเจ็ด ขอไปนิดนึง นี่เห็นไหม มันมีเพลงตลอดไง โอ้โห ผมรู้สึกว่าลำโพงได้เยอะของผมอีกนะ ของผมแค่สองตัว นี่สี่ตัวนะ มันดังมาจากข้างหลังด้วยนะ เนี่ย คู่อยู่ข้างหลัง โอ้โห พี่ พอพอ ไม่เอาแล้ว คุ้มเกิน <laughs> ชา นี่ นี่ โอ้ที่จุดบุหรี่ยังอยู่ครับผม รถมือเดียวแล้วลูกค้าเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆ เอาให้อะไรมาด้วยแล้วเนี่ย โอ้ นี่ ที่เขี่ยบุหรี่นะฮะอ่ะ ตามนี้นะฮะ โอ้โห นี่ สวยอะผมว่าสวยนะ ในยุคนั้นอะเนี่ย ยุคนี้ผมว่ายังดูเลยดูดีอะดูดีกว่าวีออสอีกอะเนี่ยเขาออกแบบดีมากนะ ผมชอบ ผมชอบนี่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ นี่ เปิดมามีสองชั้น มีตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่เห็นไหมครับ โอ้วีออสยังไม่ได้ตรงนี้เลยนะวีออสผมอะนะ นี่ นี่ ดูดีมากครับผม เนี่ย ผมชอบมาก ออกแบบ แล้วที่สำคัญมันสะอาดสะอ้าน มันดูดี มันดูสวยงามนะครับ เครื่องเสียงดี แอร์เย็นสมบูรณ์ครับผม firm ให้เลย ไม่เห็นพี่ต้องติดใจนะ พี่ต้องชอบแน่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วที่ผมรีวิวเนี่ย ผมยัง เดี๋ยวนะ ผมยังแบบว่าถูกใจเนี่ย โอ้ ปรับสูงต่ำพวงมาลัยได้ด้วยนะเนี่ย เพราะผมผมรูปดูดูก็เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมพี่ น่าจะใช่นะ นี่ นี่มีล็อกเทคด้วย อ่า มีล็อกเทคตรงนั้นด้วยนะ โอ้โห ครบพี่ จบแล้ว จบเลย จบเลย ตามนี้เลย ครบ พร้อมใช้ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือพร้อมพี่ใช้ยาวๆเลยอะยางก็เต็มๆนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ กระจกอะไรทำงานดีนะฮะนอกนั้นก็มาดูอีกทีแล้วกันนะครับพี่นะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง <laughs> เลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามา ร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับกิจนะฮะ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ นะ เกียร์ออโต้ สีขาวมุก รถมือเดียวนะ ประวัติดีไม่เคยชนรถไม่เคยแกะนะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยครับผม ตกค้างงวดอยู่ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท ถ้ามาหารเดี๋ยวผมลองหาร สามสิบ วันสิ มันจะตกวันละกี่บาท เหมือนเราเช่าขับอะ ผมก็ไฟแนนซ์นี่คือการเช่าขับนะพี่ <laughs> ของผมก็เช่าขับนะฮะ รถยังไม่ได้เป็นของเรา นะฮะ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหม หาร สามสิบ วัน เอากลมๆ โอ้โห วันละร้อยยี่สิบบาทพี่ ร้อยยี่สิบสี่ ปัดขึ้น วันละหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเช่าขับ โอ้โห พี่หยอดกระปุกวันละร้อยยี่สิบสี่บาทพี่สบาย เดือนสิ้นเดือนพอถึงวันค่างวดพี่ก็ส่งไป เนี่ย อ่า บางคนมีรายได้วันละห้าร้อยพี่ก็หยอดไปก่อน วันละร้อยยี่สิบสี่บาท อะไรเงี้ย <laughs> เนี่ย มันหารเป็นวันมันถูกวันละร้อยกว่าบาท <laughs> โอ้ร้อยยี่สิบถูกจริงนะครับ คือประหยัดอะเรา save save ได้เยอะเลย แล้วก็รถดีครับผม รถดีใช้งานดีนะฮะ นะฮะ ยังไงก็ลองเข้ามาดูครับพี่ ไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอน ผมบอกอีกทีนึง จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนสามารถโอนกับทางพี่แอนได้ มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่าน คืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์ครับผมนะตามนี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยอีกนิดเดียวเหลืออีก ห้าพัน คนติดตามนะครับ เหลืออีก ห้าพัน คนติดตามเสียงเพลงเข้านะฮะ อ่า ฝากอีก ห้าพัน คนติดตามนะครับ ผมจะถึง หนึ่งแสน subscribe แล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบรถบ้านรถสวยรถมือสอง รีวิวไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้น รีวิวสภาพโดย โดย โดยรวมนะ เป็นของจริงนะครับ ไม่มีตัดต่อ ถ่ายสดๆ พูดสดๆ ตามความรู้สึกผมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นี่คือฝากนะครับ แต่ว่าคนเก่าน่าจะรู้หมดแล้วแหละ แต่คนใหม่ที่ เอ้ยทำไมไม่บอกข้อมูลรถ ไม่บอกโดยละเอียด ไม่บอกอะไรเลย แค่นี้นะครับ คือข้อมูลของผม <laughs> ถ้าชอบฝากกดติดตาม แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับผม นะฮะ อ่า แล้วก็คลิปหน้าน่าจะเป็น Honda Jazz นะครับ คันนู้น น่าจะนะครับ น่าจะเป็น Honda Jazz ราคาเบาๆอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกัน แต่ถ้าใครจะผ่านมาเนี่ย ลองแวะเข้ามาดูรถได้เลย เพราะมีรถให้เลือกอยู่ พอสมควรนะครับ อ่า ตามนี้นะครับพี่นะ ไปแล้วครับผม ก็ เบอร์ย้ำเบอร์อีกทีนิดนึง ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ กฤษนะครับ ไปครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ